สวัสดีเพื่อนๆในแฟนเพจ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมผมอยู่ในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาสวมใส่สำหรับเจ้าตัวรองเท้า คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าฟุตซอลของค่าย เจ้านกนะครับมิซูโน่นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าฟุตซอลรุ่นแรกของมิซูโน่ที่ทางร้านมีวางจำหน่ายนะครับ แล้วก็เป็นคู่แรกที่ผม ได้รีวิวในแบบสวมใส่นะครับ ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อใส่เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวในแบบเต็มๆนะครับ จะมีอีกหนึ่งคลิปที่รีวิวในแบบเต็มๆนะครับ ให้เห็นตัวรองเท้าแบบชัดๆนะครับ ผมได้ คอมเมนต์ในช่อง YouTube ในคอมเมนต์แรกนะครับ วางลิงก์วิดีโอคลิปนี้ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ คอมเมนต์แรกเลยนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่ะแต่สำหรับใครนะครับที่ยัง ไม่อยากดูนะครับ จะดูรีวิวตอนนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้า ฟุตซอลตัวมิซูโน่ตัวนี้สี ขาวดำคู่นี้นะครับ ซึ่ง สีของมันตัวรองเท้าฟุตซอล รุ่นนี้นะมีหลายสีมากนะครับ สีขาวก็มีสีดำก็มีสีเขียวมะนาวก็มีนะครับ สีน้ำเงินล่าสุด มาใหม่ก็มีนะครับ แล้วก็สีแดงก็มีนะครับ บอกได้เลยว่าสวยทุกสีนะครับ แต่ผมเลือกเอาสีที่เป็นตัว original มาใส่ให้ดูกัน ซึ่ง สีแบบนี้มันเป็นสีที่ใส่เที่ยวก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้ ใส่เตะบอล ใส่เตะฟุตซอลก็ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คนที่เพื่อนๆคนไหนนะครับสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเข้ามา รับชมในช่อง YouTube นะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้กดติดตามแล้วกดถูกใจหรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอรีวิวรองเท้ากันไปยาวๆนานๆนะครับ ปีนี้ก็ เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับก็เป็นไซส์ 41 นะครับ ไซส์ 41 นะครับ Make in Japan นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูก็เป็นไซส์ที่ผมใส่ สวมใส่รีวิวรองเท้าปกติประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่กันเลยนะครับ ไม่พูดมากพูดพัก โอ้ บอกได้เลยคำเดียวว่า เบาแล้วก็นุ่มมาก ผมถึงกับบอก หวูเลยนะหวูเลยเมื่อกี้อู้หูเลยนะ คือใส่แล้วมันคือ สบายเท้ามากอ่ะคือนุ่มมากเนี่ยขยับเท้าแบบ นุ่มเท้ามากๆนะครับก็ขยับสายออกนะครับแล้วก็สวมใส่นะครับเป็นรองเท้าที่ไม่ใช่หุ้มข้ออยู่แล้วก็ใส่สบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลิ้นรองเท้าไม่ได้ติดกับตัวรองเท้าก็สวมใส่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมใส่ง่ายมากนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ ขยับเชือกรองเท้านะครับ ขยับเชือกรองเท้า รัดให้ อันนี้ผมพยายามใส่ให้แบบพอดีพอดีก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการรีวิวนะครับ ก็ขยับเชือกแล้วก็ ใส่นะครับ ตัวรองเท้านะครับก็เป็น ลักษณะของ ด้านหน้าจะเป็นหนังวัวแท้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นหนังวัวนะครับส่วนด้านข้างเท้าก็จะเป็น ลักษณะของตัวหนัง กึ่งสังเคราะห์นะครับเนี่ย คือด้านหน้าตรงนี้นะคือนุ่มมาก ส่วนที่เป็นหนังแท้ตรงด้านหน้าตรงนี้นุ่มมากนะครับนุ่มมากๆนะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือความ สบายแล้วก็ใส่นุ่มใส่ง่ายใส่สบายมากๆคือแบบสวยงามมากๆนะครับด้านหน้าเท้า ไม่บีบเท้าใส่สบายนะครับ ปลายเท้าเต็มนะครับปลายเท้าเต็มเลย นะจะเหลือนิดเดียวนิด นิดเดียวนิดนิดจริงๆนะครับก็ถือว่าเต็มเท้าเลยนะครับด้านหน้าเท้าก็เต็มไม่รู้สึกบีบไม่รู้สึกรัดใส่สบายนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านในตรงนี้ก็จะรู้สึก มีลม รู้สึกยังไงรู้สึกแบบ เป็นช่องอยู่ด้านใน นิดนึงนะครับ แต่ก็ โอเคอยู่นะครับแต่ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกก็เต็มเท้าดีนะครับไม่รู้สึกหลวมหรือว่ารู้สึก หลุดเท้าเลยนะครับส่วนข้อเท้าก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ใช่หุ้มข้ออยู่แล้วนะครับส่วน ส้นเท้านะครับ ส้นเท้าก็ สบายนะครับเป็น ซับ insole ด้านในก็จะเป็น ซับผ้าเสริมซับหนังสังเคราะห์แล้วก็เสริมด้วยฟองน้ำด้านในนะครับขอบตรงนี้ก็นุ่มดีนะครับ นุ่มมากนะครับโดยรวมแล้วความรู้สึกคือ ใส่สบายใส่ง่ายใส่นุ่ม แล้วก็เบาเบามากนะครับใครที่ชอบรองเท้าฟุตซอลที่เบาๆนะ ตัวนี้ เบาจริงๆนะครับเบามากเลย นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวยืนให้ดูนะครับเมื่อยืนเสร็จแล้วก็ ด้านหน้าเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นสีขาวนะครับเหมือนกับตัวหนังสือสีแดง นะครับคำว่ามิซูโน่สีแดงนะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็เป็นรูปโลโก้ มิซูโน่นะครับสีขาวนะครับ นี่ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ เช่นกันนะครับเป็นรูปโลโก้มิซูโน่สีขาวนะครับ เป็นหนังกึ่งสังเคราะห์สีขาวเงานะครับ ด้านส้นเท้าก็เขียนคำว่า Morelia นะครับ Morelia นะตัวหนังสือสีทองนะครับตรงนี้นะครับ นี่รองเท้าฟุตซอลที่ เนี่ยเกาะติดมากนะครับนี่ผมขยับให้ดู นี่เนี่ยพื้นแบบ พื้นแน่นมากนะครับ อันนี้เป็นพื้นรองเท้านะครับ เป็นพื้นรองเท้าเป็นรองเท้าฟุตซอลนะครับพื้นฟุตซอลนะครับ พื้นฟุตซอลแล้วก็มากับ ขอบรองเท้าฟุตซอลแบบโค้งมนนะครับขอบโค้งมน นะครับ ขอบโค้งมนนะครับด้านหน้า ตรงปลายจะเป็นรอยเย็บนะครับด้วยด้ายนะครับ สองข้างเห็นไหม นะครับก็ เบามากๆบอกได้เลยว่าเบาแล้วก็ ใครที่เป็นสาวก โต๊ะเล็กรองเท้าฟุตซอลเล่นฟุตซอลแล้วผมบอกเลยว่า ตัวนี้ต้องมีประดับบารมีไว้สักคู่หนึ่งนะครับต้องเอาไปลองคุณจะรู้ว่ามันเบาจริงๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เสริมด้วย เป็นเสริมผ้ากำมะหยี่นะครับขอบด้านหน้าเพื่อ กันไม่ให้บริเวณด้านหน้าเท้ามันเปิดนะครับ นี่สวยนะสวยมากๆสวยจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะถ้าเมื่อก่อนถ้าย้อนไปตอนเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วที่ผมเล่นฟุตซอลอยู่ได้บอกได้เลยว่า สวยจริงๆแล้วก็น่าจับจองจริงๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เอามาใส่ให้ดูกันแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะได้มาครอบครองอยากจะได้มาสวมใส่นะครับก็ทัก inbox ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองมาได้เลยนะครับมีอยู่2แฟนเพจนะครับเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ถูกใจให้ได้เลยนะครับทิ้งข้อความมาใน inbox ก็ได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ มุมข้างล่างได้เลยนะครับเป็นทั้ง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Mizuno Morelia ฟุตซอลตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ สวยจริงๆนะเนี่ย สวยจริงๆ สวย งามแต๊ๆ นะนี่ให้